ทำทำขั้นที่เกิดความเบื่อหน่ายนี่มันจะยุ่งกับใคร ความมหัศจรรย์นี่ ถึงขั้นระดับเบื่อหน่ายนี่ไม่ยุ่งกับใครนะ พูดตรงๆเลยนะ เนี่ย เมื่อมันเบื่อหน่ายสุดๆชนิดที่ปอกปงธรรมสังเวช รู้แล้วว่า อะไรเป็นอะไร คือไม่สงสัยทั้งโลกุตระและโลกิยะ โลกิยะก็ไม่สงสัยโลกุตระก็ไม่สงสัย พระพุทธพระธรรมไม่สงสัยโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ไม่สงสัยนี่ มันเป็นอีกแบบหนึ่งจิตมัน เหมือนกับท้อไปเลยอ่ะมันก็ปรงธรรมสังเวชไปเลยท้อไปเลยอ่ะ แต่ผู้ที่ยังอยากพูดอยู่นี่แสดงว่าไม่ใช่อันนี้ไม่อยากพูดไม่อยากยุ่งไม่อยากสุงสิงกับใครท้อนี่บั้นปลายสุดท้ายเป็นอย่างนี้ ถ้ายังอยากพูดอยากแสดงว่าข้าอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ข้าอย่างนี้ไม่มีทางตอนนั้นยังหลงในจิตอยู่ ผู้ที่เบื่อหน่ายแล้ว สิ้นสงสัยแล้ว คือไม่สงสัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัยเรื่องโสดาสกิทาสกิทาคานาคาและอรหันต์ไม่สงสัยเรื่องพระนิพพาน ไม่สงสัยเรื่องว่าพระนิพพานเป็นยังไงจิตอรหันต์เป็นยังไงไม่สงสัยพระสงฆ์สาวกไม่สงสัยพระพุทธเจ้า ผู้นั้นจะปรงธรรมสังเวชเกิดความเบื่อหน่ายไม่คิดที่จะสุงสิงกับใคร เนี่ยมันถึงถูกอะเพราะมันต้องเบื่อหน่ายทำลายจิตตัวนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นหลงจิตอุอัศจรรย์อย่างนั้นอย่างนี้ พูดได้เมื่อเหตุมันสมควร รู้เข้าใจไหม เมื่อเหตุมันสมควร มันก็พูดได้ ไม่ใช่ว่า ปฏิบัติไปปฏิบัติแล้วโอ้โหข้าพเจ้าเป็นพระอรหันต์อย่างนั้นอย่างนี้พูดให้คนนี้คนนั้นฟัง อันนี้ก็เรียกว่าหลงจิต ถ้ามันถึงอรหัตผลจริงๆมันจะทิ้งทวนเลยเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดี แม้กระทั่งจิตเลย คือไม่สนใจตัวนั้น นั่นต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ เมื่อมันเบื่อหน่ายปั๊บมันก็ต่างจริงต่างอันต่างอันต่างอันต่างอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกันแล้วบริสุทธิ์ปั๊บเลยเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายไม่ยึดไม่ถือจิตอีกแล้ว จิตมันก็บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น มันก็เห็นความบริสุทธิ์ของจิตอยู่อย่างนั้น ส่วนวิญญาณก็อยู่ส่วนวิญญาณที่ คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็อยู่ส่วน ส่วนขันธ์ห้าตัวนี้ ส่วนจิตที่บริสุทธิ์ที่มันวางกันแล้วมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นที่ นั่นมันก็เกิดความเบื่อหน่ายที่ เพราะมันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่เดี๋ยวจะเกิดความมหัศจรรย์ได้ยังไง เนี่ยแต่เมื่อเหตุ นั่น เมื่อเหตุเข้ามายุ่ง ต้องมายุ่งทางโลกต้องใช้สมมุติออกแสดงแห่งความมหัศจรรย์ของจิต มหัศจรรย์ของธรรม ดูเข้าใจไหม มันต้องเทศไม่เทศไม่ได้อะ ไม่ใช่ว่าจะช่วงนั้นหลงในจิตอยู่ เวลาภาวนาไปโอ้เลือดอย่างนั้นเลือดอย่างนี้เห็นมาหลายรูปแล้วนี่ นั่นเราได้ซัดเอาก็เหมือนวันนั้นจิตของพ่อแม่ครูอาจารย์มา สามสิบสี่สิบพรรษา ผมไม่กราบนะ ท่านเนี่ย จิตวิปลาสท่านหลงในจิตขององค์ท่าน ผมไม่กราบท่านนะ กราบแล้วท่านจะไปตกนรกผมไม่กราบนะ ท่านต้องเพียรพยายามรักษาสติแล้วก็ทิ้งสิ่งที่ท่านรู้ท่านเห็นนั่น ทิ้งเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้วางขณะนี้เดี๋ยวนี้ท่านก็จะปรับสภาพเป็นปกติไม่หลงทำไม นั่นนี่นักปฏิบัติต้องไม่หลง หลงสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้นี่ท่านหลงจิต เป็นร้อยพรรษาเป็นพันพรรษาเป็นล้านพรรษาก็ตาม มันก็หลงจิตเท่าเก่ามันนั่นแหละ นั่นแหละ มันไม่ได้ฟากทะเลหลงไปนั่น อันนี้เราก็เป็นมาก่อนไงแต่ว่าเราไม่ไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับใคร อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวนี่ เราเห็นแต่เราก็หาทางออกนี่ไม่ใช่ทางนะ เราไม่ได้หลงสิ่งนั้น มีครั้งเดียวที่เราพูดให้หมู่ให้คณะฟัง อยู่ที่ พระธาตุผาเงา กับพระรูปหนึ่ง ออกจากป่ามาด้วยกัน บิณฑบาตก็เลยยิ้มใส่กันวันที่สองก็ยิ้มใส่กันอีก วันที่สามก็ยิ้มใส่กันอีก เนี่ยวันที่สามท่านก็เลยถามเรา ท่านเป็นพระสายป่าเลย ครับ ผมอยู่ในป่ารูปเดียวตั้งแต่ผมบรรพชามา เป็นเป็นไงภาวนา เนี่ย มันพูดถึงภาวนาตอนนั้นน่ะ โหจิตมันทะลุดินทะลุฟ้าไงแล้วก็เนี่ย ผมนี่มันผาดโผนหน่อยนะ ท่านถามนะผมถึงพูดเลยว่างั้น ก็เหมือนที่อยู่นี่นะพระธาตุผาเงานี่ กุฏิหลังที่ผม พักอยู่นั่นทะลุแต่ละวี่แต่ละวันนี่ว่างั้น โอ้ นี่ท่าน ดึงครั้งเข้ามาปัจจุบันนะ อย่าไปหลงจิตนะ ท่านพูดอย่างนี้เราก็จำตั้งแต่นู่นนะ อย่าไปหลงจิตนะ เพียรพยายามรักษาสติไว้ในปัจจุบันนี้อย่าไปหลงจิตโดยเด็ดขาดเนี่ยเห็นไหมท่านพูดเราก็ฟังฟังตั้งนู่นเลยพระรูปนี้ยังหนุ่มอยู่นะ ยิ้มยิ้มท่านยิ้มเห็นหน้าเราท่านก็ยิ้มท่านไม่ยิ้มใส่ใครนะแต่ก็พูดแค่นั้นเราก็รู้กันนั่นแหละพูดก็รู้กันเพราะกับกิริยามันก็แตกต่างกันใช่ไหม เราไปกับหมู่เป็นร้อยนี่เราไม่เหมือนหมู่นะ เพราะว่าเราโดนฝึกมาของเราเป็นอย่างนั้น เราจึงไม่เหมือนหมู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ ไม่แต่เป็นฆราวาสเหมือนกันเราไปกับหมู่เราก็ไม่เหมือนหมู่นะเพราะพ่อแม่เราสอนตลอด เราก็จำจำจดจำคำที่พ่อแม่บอกพ่อแม่สอนบวชมาเราก็จดจำคำที่ครูบาอาจารย์บอกครูบาสอนตลอดใช่ไหมล่ะ เราไม่ไม่ได้ไปหลงสิ่งนั้น นั่นแหละเราไม่ไปหลงจิต ถึงเวลาที่จะออกมันก็ต้องเอาสิ่งที่รู้ที่เห็นออกมาแค่นั้นเอง ให้ทุกคนเห็นความมหัศจรรย์ของจิต ความมหัศจรรย์ของ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมไปเนี่ย จะได้เห็นจะได้รู้ ความปฏิไอ้ความมหัศจรรย์ของการรู้การเห็น เรียกว่าเป็นจิตที่ที่ที่มันผาดโผน แต่เผื่อว่า ผู้ที่ผู้ปฏิบัติไปแล้วไปเจอสิ่งที่มันผาดโผนจะได้เข้าใจบ้างก็แค่นั้น แต่ไม่ใช่ว่าเราไปหลงจิต แล้วอยากพูดสิ่งนี้ ไม่ มันเป็นเหตุมันถึงเหตุถึงผล ตอนนั้นผมไม่มีทาง อย่างนั้นหลวงพ่อจะอยู่ในป่าหลบอยู่ในป่าเป็นสิบสี่ปีเหรอมันอยากพูดที่ไหน ทั้งวันเราก็ไม่พูดอยู่แล้วเรายิ่งไม่พูดเดี๋ยวพูดทำไม เรื่องนี้มันรู้เฉพาะตนนั้นพูดให้ใครเข้ามา หาหัวเราะเยาะเย้ยถากถางเราหรือว่าเราเป็นบ้าพูดทำไม นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พูดทำไมล่ะเอ้า มันถึงเหตุถึงผลของมัน เนี่ยไม่ได้พูดเพราะว่าหลงในจิตตัวนั้น โลกที่มันมืดบอดมันสว่างไสวนานแล้วนี่ ตั้งแต่เป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบนู่น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มันสว่างไสวนานแล้วนั่นโลกันตนรกไม่ได้อยู่ในใจเราอีกแล้ว ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ด้วยความบริสุทธิ์นั่น ขันธ์ห้าก็ส่วนขันธ์ห้าจริงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตก็ส่วนจิตที่ มันก็อยู่ของมันอย่างนั้น ก็พูดให้กันฟังที่ เวลาที่ออกมาเราก็ต้องพูดที่ไม่พูดไม่ได้จะเอาอะไรมาพูดล่ะนั่น มันมีปากอยู่ก็ต้องเอานี่พูด มันจำจดจำสิ่งที่รู้เห็นได้มันก็ต้องพูดให้ฟังที่ พูดถึงความมหัศจรรย์ของจิตพูดถึงความมหัศจรรย์ของการภาวนา ให้หมู่ให้คณะ ให้ผู้ที่จะเหยียดกายขวนขวายอยู่เข้าใจก็แค่นั้น จะให้เราเป็นหลงจิตอยากพูดจากอะไรไม่มี สำหรับผู้ที่ สิ้นสงสัย ไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยอีกแล้วไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัยในโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ ไม่สงสัยเรื่องวิมุตติและสมมุติ ไม่สงสัยเรื่องจิตอรหันต์ไม่สงสัยเรื่องเมืองพระนิพพานนั่น แต่นั้นมันก็ท้อมันก็ท้อเป็นของธรรมดา มันก็ท้อก็อยู่งั้นถ้าได้อยู่รูปเดียวในป่าในเขานี่เงียบเรานี่ ทุกวันนี้เหมือนกันนี่ เดี๋ยวจะบอกว่าอยากพูดอยากเทศไม่มีทาง ด้วยมหาเหตุเท่านั้น นี่มันก็มีเหตุแต่ละวี่แต่ละวันมันมีเหตุเท่านั้น ไม่มีเหตุเจ้าอะไรมาเทศล่ะเพราะธรรมะเกิดจากเหตุ นั่น ไม่ได้เกิดขึ้นที่อื่นนี่ นี่นะที่ เราได้ตัดสินใจก็เรื่องนี้นะ ผิดทางแล้วนั่นเหตุมันนี่ไหมล่ะ อย่าไปกล่าวหลวงพ่อน้อยวัดป่าห้วยลินนะผิดทางแล้ว เนี่ย มหาเหตุที่ได้เทศไม่ผิดทางแบบไหน ก็อยากจะทราบว่าผิดทางแบบไหน นั่น ปฏิบัติตามมรรคแปดนี่เหลือผิดทาง ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เหลือผิดทาง นี่ ก็อยากจะประกาศให้ชาวพุทธทั่วโลกทราบ มีอะไรที่ต้องตีตัวเองเราไม่มี พระวินัยอยู่พระวินัยที่บัญญัติไว้แบบไหนแล้วก็เอาตามนั่นเอาตามนั่น ไม่มีที่คิดที่ที่มีความรู้สึกนึกคิดสักนิดว่าจะไปประจักษ์ประกาศจากเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์หรือหมู่คณะหรือวาสุจิการูปไหนหรือหรือว่าหรือวาสุจิกาคนใดเนี่ยไม่มี มีแต่ยกพระวินัยขึ้นยกธรรมยกวินัยขึ้น นี่ปฏิบัติอย่างนี้ปฏิบัติมาแบบนี้ แล้วก็อยากให้พวกเราปฏิบัติแบบนี้ ถ้าไม่ปฏิบัติแบบนี้นอกธรรมนอกวินัยมันก็จะเป็นแบบเหมือนพระเหลืองห่มหมา ไม่ได้ไปด่าใคร ก็ฟังให้มัน ที่จะบอกว่าเป็นธรรมนี่นี่ฟังเป็นธรรมมันก็จะบอกว่าเรานี่ด่าคนนั้นคนนี้นะ เนี่ย ไอ้พวกอลัชชี มันก็เพราะดังที่พูดให้ฟังนั่นเอาเอาแบบนี้ดีกว่า มันฟังง่ายขึ้นสำหรับพวกเรานั่น ฟังกันเป็นภาษาเป็นภาษาธรรมมันฟังง่าย นี่ก็เอ้าผิดแบบไหน เอามาพูดกันที่นั่นมันผิดทางแบบไหน นั่นทางมรรคทางผลผิดแบบไหน นั่นทางรู้ทางผลมันผิดแบบไหนผู้ที่รู้ก็มา มาพูดให้กันฟังบ้างสิใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็มีแต่บอกว่าผิดทางแล้วผิดทางแล้วเนี่ยอันนี้แหละ มหาเหตุนี้จึงได้ออกมา เทศให้ลูกให้หลานฟังทั่วโลก ว่าผิดทางแบบไหนก็เดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา สำรวมในพระปาติโมกข์อยู่ตลอดตลอดไม่เคยได้ด่างพร้อยขุดดินดาหญ้าใช้จ่ายปัจจุปัจจัยไม่ได้มีตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มีแต่มีแต่ไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ที่ใช้จ่ายผู้ที่เก็บกับรักษาไว้ให้ ก็ตามธรรมตามวินัยทั้งหมด นั่นของก็มีเจ็ดวันเออของก็มีวันหนึ่งก็คือหนึ่งของก็มีตลอด ก็มีตามนั้นกาลิกสี่แล้วก็ตลอดจะเอายังไงอีกแล้วผิดทางแบบไหน โทรศัพท์ก็ไม่ใช้ไม่ได้แนบหูหาโทรหาคนนั้นคนนี้ ไม่มีอะไรก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มีวัดก็ไม่สร้าง ผิดทางแบบไหน เนี่ย ผู้ที่รู้กว่าให้มาสอนหน่อยที่ก็เงียบไปเงียบไปมันจึงได้ออกเทศเพื่อประกาศให้พวกเราชาวพุทธทั่วโลกทราบว่าเนี่ยมหาเหตุของมันเนี่ย ไม่ได้ว่าอยากเทศ หรือว่า อยากจะประกาศอย่างนั้นอย่างนี้ให้คนนั้นคนนี้ว่าเรานี่เลิศว่าประเสริฐไม่มีไง เพียงแต่อธิบายพุทธเจ้าให้อธิบาย เหมือนในสมัยที่พระนางสุนทรีถูกฆ่านั่นแหละ พุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์อานนท์เมื่อเธอถูกเขาด่าเธอพากันอยู่ยังไงไม่พูดพระเจ้าค่ะไม่ได้นะอานนท์นั่น เธอต้องอธิบายชี้แจงให้เขาทราบว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นแล้วก็เอาตามนั่น อันนี้เหมือนกัน เราพูดถึงเรื่องภาคปฏิบัติ ให้หมู่ให้คณะฟังว่าปฏิบัติมาอย่างนี้ปฏิบัติมาอย่างนี้มันผิดยังไงอ่ะ พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปเริ่มแรกมันเป็นอย่างนี้ท่ามกลางเป็นอย่างนี้บั้นปลายเป็นอย่างนี้ละวางได้มันเป็นอย่างนี้ นั่นจึงเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นระหว่างจิต กับกายที่มันแยกกันอยู่อย่างอัตโนมัติ จิตที่บริสุทธิ์ส่วนจิตที่บริสุทธิ์กายส่วนส่วนกาย วิญญาณก็อยู่อย่างเก้อเก้อในร่างกายนี่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็อยู่อย่างเก้อเก้อมันทำอะไรกันไม่ได้ จิตมันก็อยู่ของมันอยู่นั่น ไม่ได้สนใจใจดีกับขันธ์ห้าอีกแล้วนะก็รู้มันก็เห็นก็พูดให้กันฟังนี่ อรหันต์ก็ไม่เป็นแล้วนิพพานก็ไม่ไปแล้วเพราะยุติแห่งสมมุตินั่น ก็บอกแล้วว่าสิ้นสงสัยสิ้นสงสัย เดี๋ยวเราจะบอกว่าเรานี่ไปเรียนแบบพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เนี่ยเราเอาความเป็นจริงวัดนะ นั่นโลกันตะนี่มันก็อยู่ใน หนังสืออยู่ในตำราโลกันตะนรก จิตมันมืดบอดนะแต่จิตมันมืดบอดแล้วมันก็เป็นโลกุตตระเอ้ยมันก็เป็น ไอ้ความมืดบอดที่ว่าโลกันตะ โลกันตะนี่คือความมืดบอด มันก็เป็นโลกันตะตั้งแต่เป็นผีดิบนี่ นั่นนรกดิบ นรกโลกันตะนรกนี่โลกันตะนรกนี่ นรกดิบ นี่ ก็สัตว์โลกมันมืดบอดอยู่นี่มันก็โลมันเป็นโลกันตะแล้วนี่จะว่าไง ก็บัญญัติว่าอย่างนั้นก็พูดตามนั่นจะว่าไงอีก นี่ก็บอกเราไปเรียนแบบพ่อแม่ครูอาจารย์อีก ก็จะพูดอย่างนี้จะพูดยังไงจะเอาอะไรกันมาพูด มันก็เอาธรรมะมาพูดสิ นั่นเราจะเรียนแบบพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ยังไง พ่อแม่ครูอาจารย์เป็นมหาโน่นนั่นยกแต่พระบาลีขึ้นยกแต่พระบาลีขึ้นนั่นเรายกบาลีที่ไหน ยกก็ได้แค่คำสองคำแค่นั้นนะ นั่นขอให้หมู่ให้คณะ ให้ครูบาอาจารย์ เราอุบาสกอุบาสิกาเข้าใจด้วยนะ นี่พูดตามสิ่งที่รู้ที่เห็นไม่ได้ไปเรียนแบบคนนั้นคนนี้นะ อันนี้ไม่ต้องแหวเข้ามาว่าเราไปเรียนแบบพ่อแม่ครูอาจารย์ เราก็เทศได้ที่เราเทศเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ครูอาจารย์ เพื่อช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และ เป็นลูกที่ดีของพุทธเจ้าช่วยพ่อเรา รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยเอาธรรมะของพ่อเรามาเผยแผ่นี่ก็ช่วยพ่อของตัวเอง มูลมรดกทรัพย์สินที่เลิศที่ประเสริฐก็เอามาแจกแจงเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่มันถึงถูกใช่ไหมล่ะเราต้องช่วยกันที่ อย่าหาเรื่องกันนะมันไม่งาม จิตใจ ฝักใฝ่ในสิ่งที่ดีบ้างจิตใจให้ฝักใฝ่ ในผู้ดีบ้าง ไม่ใช่ว่าจะพากันตกและกำลำบากอันนี้พูดให้ลูกหลานฟัง นั่นมันเหตุผลไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเหตุไม่มีผล เราไม่ได้อยากพูดนะ โดยเหตุด้วยผลจริงๆเราจึงพูดนี่ นั่นแหละเหตุที่พูดให้ฟังตั้งแต่เริ่มแรกทำไมจึงเทศน์ อย่าไปกล่าวหลวงพ่อน้อยนะ ผิดทางแล้ว เออไม่ใช่ทางแล้วสอนผิดทางแล้วอย่าไปกราบหลวงพ่อน้อยอีกนะจะเป็นบ้ากันทั้งตระกูลนะเห็นไหม นี่มหาเหตุที่ได้ออกประกาศถึงความเป็นจริง และประกาศถึงพ่อแม่ครูอาจารย์ว่า ผมผิดทางที่ไหนผิดทางเรื่องอะไรนั่นแหละ ที่ได้ออกเอาธรรมวินัยวัดนั่นแหละ โอ้ยตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชานี่ไม่เคยว่าผิดพลาดเลยเรานี่เรื่องธรรมเรื่องวินัยจนถึงปัจจุบันจนถึงวันตายโน่น ขนาดนั้นเรานี่จึงกล้าท้าสามแดนโลกธาตุนี่แหละ นั่น อย่าว่าแต่มนุษย์อย่าว่าแต่ครูบาอาจารย์มาบอกว่าผิดทางแม้แต่เทวดาตลอดพรหมโลก มาบอกว่าเราผิดทางเราก็จะถาม เราไม่แคร์สิ่งนั้น เพราะธรรมวินัยมีอยู่ นั่นเราเดินถูกทางแล้วไม่ต้องแหวกันเข้ามาไม่ต้องเป็นเปรตเป็นผีเข้ามา นั่นเห็นไหมล่ะโสดาบัน ในสมัยพุทธกาล ฟังเทศของพระพุทธเจ้า แล้วก็เดินกลับบ้านช่วงเช้า พญามารเนี่ย นิมิต ร่างเป็นพระพุทธเจ้า ยืนอยู่บนนภาอากาศ ตรงบ้านของเศรษฐีนั่นนะ เศรษฐี เราตถาคต กล่าวคำผิดเพี้ยนไปกล่าวทำผิดเพี้ยนไป เห็นไหม เราจึงตามมาเพื่อบอกแก่เธอว่าสิ่งที่เราเทศเมื่อกี้ผิดนะ อนิจจังทุกขังอนัตตา เทศผิด อืม ทุกอย่างเป็นของเที่ยง มีแต่ความสุข เพราะเป็นของเรา เห็นไหม พอเศรษฐีเจ้าชี้หน้าด่าเลยมึงเป็นใคร หนึ่งไม่มีสองก็คือพุทธเจ้าพระองค์ตรัสแล้ว ไม่มีสองอีกแล้ว อนิจจังทุกขังอนัตตาก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเธอเป็นใครเธอเป็นพญามารใช่ไหม พวกมารก็ยอมรับแล้วก็หายไป เนี่ย ถ้าพวกพรหมพวกนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็พกาพรหมล่ะ ก่อนที่พระเจ้าจะไปโปรดล่ะ เขามาจับจ้วงว่าอย่างนี้ว่าอย่างนั้นพวกเธอจะเชื่อหรือนี่เราจึงกล้าท้าถึงสามแดนโลกธาตุคือเรื่องนี้เนี่ย มูลมรดกของพ่อเราอย่ามาแหยมอย่ามายุ่ง เนี่ย เราปฏิบัติแล้วเราไม่ได้สงสัย เพราะเราเคารพเทิดทูนพ่อเรา พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนพ่อกับแม่เรา อย่าว่าแต่มนุษย์ขี้เหม็น ฟากเทวดานู่นตลอดพรหมโลกนู่น ถ้ามันฝังลึกด้วยธรรมด้วยวินัยแล้วไม่มีทางแล้วลูกนั่น แม้แต่อุบาสกอุบาสิกาธรรมดาก็ยังชี้หน้าด่าพวกเทวดาอยู่จะขนาดไหนดังที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ นั่นเห็นไหมวิธิกเศรษฐีนั่นชี้หน้าด่าเทวดานู่นมึงมีเทวดาใช่ไหมมึงหนีจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ นั่นมันฝังลึกกันเป็นอย่างนั้น บอกไงไม่ต้องมาสอน นั่น ถ้า ไม่ใช่ ผู้ที่ปฏิบัติตามหลักคำสอน ถ้าผู้ที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนไม่ได้ทะเลาะกันหรอก ทางฝ่ายก็ต่างมุมานะบากบั่นก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล อันนี้เรียนแล้วเอาทิฏฐิมานะมาเหวเข้าหากันนี่มันไม่ถูก กราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ อยากจะเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันอยากเห็นรวมตัวกันเป็นหนึ่ง อันไหนวันไหนก็มันก็เห็นนี่นะมันก็ เฮ้ยเรียกว่าอะไรหรอเรียกว่าจิตมันสลดหดหู่ อ่ามันตรงปรงตามสังเวชตลอดตลอด อืมเราอยู่รูปยอในป่าในเขาเนี่ยไม่ได้ยินได้ฟังเรื่องอะไรมีความสุข สุขในภาคปฏิบัติ สุขอยู่งั้น นั่น เอ้าแล้วไปติดสุขอยู่เหรอหลวงพ่อน้อยจะว่ามันจะข้ามทะเลหลงไปไหนได้หรือในเทศเมื่อกี้ว่าวางแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าตรัสยังไงนะ นั่น พวกเธอพึงซ่องเสพ ปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานทุติยฌานไล่ไป คือต้องซ่องเสพรูปฌานเสียรูปฌานถีรูปสมาบัติ แม้แต่พระพุทธเจ้าจะเข้าสู่มหาปรินิพพานพระองค์ก็ยังซ่องเสพอยู่นี่ นั่นอะไรเป็นตัวซ่องเสพไม่ใช่จิตนี่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแค่นั้น จิตเป็นตัวรู้เป็นตัวดูละวางกันแล้วขันมันต้องกินอาหารอยู่แล้ว กินยังไงเนี่ยอ้าวก็เอาที่นั่นพิจารณาเอาที่ นั่นถ้าจะไม่ถึงก็สอนกันไม่ได้หรอก เราก็เป็นเฉยๆนะไม่ใช่ว่าเราไปยุ่งกับใครนะแต่พูดถึงว่าไม่อยากเห็น การที่มาจาบจ้วงกันและหาเรื่องหาราวกัน เรียน อันนั้นเป็นศูนย์มูลมรดกหรือเป็นสมบัติของพ่อแม่ ครูอาจารย์เราหรือเป็นมูลมรดกของพระพุทธเจ้า นั่นเรารักษาไว้เทิดทูนไว้ดีกว่าไม่ใช่ว่าเรียนแล้วจะมาจาบจ้วงมาอวดโอ้กันว่าท่านผิดผมถูกมันไม่ถูกอย่างนั้นนั่น เรียนเพื่อทำให้ตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จ้ะ เรียนมากก็ให้บริสุทธิ์มากจ้ะ อย่าไปตำหนิติเตียนคนนั้นคนนี้มันไม่ดีนะเอาทำเอาวินัยตัวนั้นไว้ใช้จ่ายคือเอาทรัพย์สมบัติ ของตัวเองที่ร่ำเรียนมาไว้ใช้จ่ายจ้ะใช้จ่ายกับตัวเองนั่นแหละถ้าเป็นเศรษฐีก็เอาเงินโอนทองไว้ใช้จ่ายกับตัวเองจ้ะอย่าเอาเงินไปฟาดหัวคนนั้นคนนี้ไปสร้างความชั่วมันไม่ถูก เห็นไหมเศรษฐี เอาเงินไปฟาดหัวคนนั้นคนนี้ให้เขาคือไปจ้างเขาไปทำชั่วไงไปฆ่าคนนั้นไปฆ่าคนนี้นะมันไม่ถูกนะ แล้วเป็นเศรษฐีแล้วก็ใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์สิ ถ้าจะ ทานก็ให้ทาน ในสิ่งที่สมควรทาน นั่นแจกแจงให้ทราบเออนี่ทานสิ่งนี้นะสมควรทานให้สมควรทานให้คนนั้นคนนี้นี่ นี่พูดถึงว่าการที่จะให้ธรรมะแก่บุคคลคนนั้นคนนี้เราก็เห็นสมควร อย่างนี้อย่างนี้เราจึงให้ ไม่ใช่ว่า จะเป็นสิ่งที่ขายทอดตลาดไปเลย เลหลังไปเลย ทำนองนี้นะก็เหมือนกับว่าที่บอกว่าการสร้าง ไอ้ให้ธรรมะเป็นฐานชนะการให้ทั้งปวงให้ทำเป็นฐานชนะการให้ทั้งปวง เอาเป็นว่าก็พากันพิมพ์หนังสือ ไม่อยากได้ก็แจกจ่ายก็ไปหมดเลย อ้าวเป็นทานยังไง เนี่ย นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน เดี๋ยวนี้หลวงปู่จึงนึกถึงตองเรื่องนี้ขอให้หมู่คณะ ครูบาอาจารย์เข้าใจนะ เดี๋ยวนี้ เราให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเดี๋ยวนี้เราเทศอยู่เดี๋ยวนี้ เราไม่ได้ให้อย่างอื่นเป็นทานเลย ทำตัวนี้ที่เรารู้เราเห็น ที่ประพฤติปฏิบัติแบบโสตุโสเป็นโสตายมานี่เราเอาออกเป็นทาน นั่นถ้าพูดถึงในตำราว่าการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เราก็เลยเอาตัวนี้เป็นเป็นเครื่องวัด เราจึงเทศเรื่อยๆเทศเรื่อยๆ เผื่อว่า ผู้ที่มีใจที่ฝักใฝ่ในธรรม นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้ผลของเขาเอง ทำเป็นทานนะลูกนะเดี๋ยวนี้หลวงปู่ให้ทำเป็นทาน ทานตัวนี้แหละเราไม่มีอะไรที่จะทานไง เราไม่มีกฐินไม่มีผ้าป่าเออไม่มีจตุปัจจัยไป เออถวายพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หรือเอาออกทานจุดนั้นจุดนี้เราไม่มี เราก็เลยให้ธรรมะเป็นทาน เพราะว่าทำทำตัวนี้สามารถที่จะยังคนที่เป็น ผู้ที่บอกว่าหูหนวกตาบอดหูดีตาดีบ้าง เนี่ย โลโลกียะ คนเรานี่มันถ้าจะพูดถึงว่า มันไม่สามารถที่จะเข้าสู่โลกุตระได้เลยนะมันจะอยู่แค่โลกียะ เอาแล้วธรรมนี่เป็นธรรมเป็นธรรมนี่ชั้นชั้นไหนล่ะเดี๋ยวผมบอกว่าไม่ว่าชั้นโลกียะหรือชั้นโลกุตระ เอาก็ธรรมนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นโลกียะหรือโลกุตระ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ ธรรมนี้ก็เป็นธรรมนะ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นโลกุตระหรือโลกียะนะ อย่าไปพูดอย่างนั้น ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ฟังรู้ไหมนั่นผู้ที่รู้เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ต้องรู้อย่างนี้คือผู้ที่รู้นะก็จะรู้เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ไม่ได้ไปข้ามไปไหนนี่จะว่าเป็นโลกิยะหรือโลกุตระอย่าไปพูดจริงนะ พูดแต่ว่าให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง นั่น พวกเราจะได้เข้าใจบ้าง ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นโลกมืดบอดโลกันตะโลกมืดบอดโลกันตะโลกมืดบอดอยู่อย่างนี้ ให้มันเป็นโลกุตระ อย่าให้มันเป็นโลกันตะที่ ให้มันเป็นโลกุตระให้มันสว่างไสวในธรรมะของพุทธเจ้าถ้าจะพูดถึงโลกันตะกับโลกุตระไงพูดถึงโลกันตะโลกมันมืดบอดถ้าออกจากโลกันตะได้มันก็เป็นโลกุตระแค่นั้นไงมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละอันนี้เราเป็นมาก่อนไง แล้วก็มืดบอดตั้งแต่นานนี่นะครูบาอาจารย์สอนแล้วก็มืดบอดมืดบอดเออนั่น พอมันสว่างปั๊บ มันไม่มืดบอดแล้วมันก็เข้าเข้าสู่โลกุตระเลยอะ โลกุตระแบบไหนมือปรารถนาเป็นพระอรหันต์เนี่ย ตอนแรกมันก็ไม่ทราบมันก็อยู่ตามปกติทางโลกเพราะมันเป็นโลมันไม่ใช่ว่าโลกุตระมันเป็นโลกันตะนี่ไหมล่ะโลกมันมืดบอดอยู่โลกจิตโลกใจเรานี่แหละเราไม่ไปว่าคนอื่นนะ แต่พอได้ยินได้ฟังคำว่าพระอรหันต์ปั๊บปั๊บนั่นเห็นไหมล่ะ พอทำลายโลกันตะความมืดบอดในใจของตัวเองปั๊บมันก็ต้องการเป็นพระอรหันต์เลยนั่นที่บอกว่าเมื่อทำลายโลกันตะได้มันก็เป็นโลกุตระเนี่ยอันนี้ภาคปฏิบัตินะ ไม่ได้มีในภาคปริยัติ คงไม่มีพ่อแม่ครูอาจารย์ซัดเข้ามาอีกนะ นี่คือภาคปฏิบัติฟังแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเพียงอุปมาอุปไมยมันง่ายขึ้นเมื่อเราออกจากโลกันตะได้มันก็เป็นโลกุตระ ตอนแรกไม่ได้ยินได้ฟังนี่นะเรานี่เรื่องอรหันต์นี่นะ นั่นพอได้ยินได้ฟังภายหลังปั๊บพึบปั๊บเอ้ามันมืดบอดมานานใช่ไหมล่ะพอมันมืดบอดมานานปั๊บมันก็สว่างโล่เลยนั่นแหละที่บอกว่าออกจากโลกันตะได้มันก็เป็นโลกุตระไง ก็เลยปรารถนาที่ต้องการเป็นพระอรหันต์นั่นแหละจึงโสสุโสเป็นโสดานั่นแหละเอาในพุทธลูกหลานฟังเผื่อว่าจะได้มีสติกำลังปัญญา ไม่ใช่ว่าฟังแล้วพากันเพิกเฉยนะ ฟังแล้วก็ต้องให้มันฝังลึกในใจนะ นำธรรมที่พ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละรูปแสดงนั้นไปพิจารณาไตร่ตรองลูกจะมีปัญญานะไม่ใช่ว่าฟังแล้วทิ้งฟังแล้วทิ้งเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละถ้าฟังแล้วทิ้งมันก็ไม่มีประโยชน์นะลูกนะ นั่นเดี๋ยวฟังแล้วทิ้งฟังแล้วทิ้งเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วระยะหลังมาสอนว่าพวกเราฟังฟังแล้วก็ทิ้งหรือฟังแล้วไปถกเถียงกันมันก็ไม่ได้ผลใดๆฟังแล้วก็ให้มันฝังลึกแล้วก็น้อมเข้ามาสู่ที่ใจนำไปประพฤติปฏิบัติตัวนี้แหละ จะเกิดความแสงสว่าง โลกที่มันมืดบอดที่ว่าเป็นโล กันตะนรกที่อยู่ในใจของพวกเรามันก็จะสว่างไสวปั๊บแล้วก็จะเป็นโลกุตระทันทีฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองแล้วนำไป